เออ โอเคครับ ลงตรงตำแหน่งเรียบร้อยครับ เช้าวันนี้ครับทีมงานของเราครับเตรียมพร้อมนะครับเตรียมติดตั้งจั่วโครงสร้างโกดังสำเร็จรูปแบบไม่มีเสากลางนะครับขนาดความกว้าง ยี่สิบ เมตรครับ โครงสร้างจั่วชุดแรกนะครับที่เราจะนำไปติดตั้งครับ ฝั่งด้านหน้านี้เลยนะครับที่มีนั่งร้านของเราอยู่ครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งจั่วกันครับ และที่เห็นทีมงานของเราแบกไปนี่คือคานรัดรอบตัวอาคารนะครับ ที่เราจะยึดกับจั่วอีกทีนึงครับ เอาไปรอไว้เรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งจั่วเสร็จก็จะติดตั้งคานรัดรอบตัวโกดังต่อเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้มัด จั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เคนก็จะดึง ขึ้นไปให้เราประกอบกันนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งการยก จั่วขนาดความกว้าง ยี่สิบ เมตรกันครับแบบไม่มีเสากลางนะครับ ครับค่อยๆดึงขึ้นมาแล้วครับ กว้างมากนะครับ ยี่สิบ เมตรครับ รถเครนของเราครับ หมุนตีวงไปแล้วครับ ค่อยๆช้าๆนะครับ ส่วนด้านล่างครับจะมีทีมงานคอยใช้เชือกดึงพยุงอยู่ครับผม อีกมุมหนึ่งครับทีมงานของเรา standby รอแล้วครับสองฝั่งครับอยู่บนนั่งร้านนะครับ โอเคค่อยๆไปครับ เดี๋ยวเราตามไปดูการ ติดตั้งประกอบขันน็อตโกดังสำเร็จรูปแบบไม่มีเสากลางกันนะครับ ว่าจั่วความกว้างขนาด ยี่สิบ เมตรแบบไม่มีเสากลางแบบนี้เราติดตั้งกันแบบไหนครับในฉบับของ Happy นะครับ เออ โอเคครับ ลงตรงตำแหน่งเรียบร้อยครับ เสร็จเราก็จะใช้ น็อตครับ สอดเข้าไปแล้วทำการขันครับ ข้อดีของโกดังสำเร็จรูปครับ เราผลิตมาจากโรงงานแล้วครับเราได้ทำการลองใส่มาจากที่โรงงานก่อนแล้วนะครับว่าใส่ได้ชัวร์ครับ มาถึงหน้างานจะไม่มีการใช้สว่านมานั่งคว้านกันที่หลังให้เสียเวลานะครับ รวดเร็วมากครับไม่ต้องมานั่งเชื่อมกันหน้างานครับ ฝั่งด้าน ด้านหน้าครับทำการยึดน็อตเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ฝั่งด้านหลังครับกำลัง ใส่น็อตแล้วก็ทำการขันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่ คานรัดรอบต่อนะครับ ด้านล่างเลยครับนี่ครับเพื่อยึดไว้ก่อนครับคานรัดรอบของเราครับ เหล็กกล่องสี่คูณสี่นะครับ ทำการเชื่อมปิดหัวท้ายเชื่อมเพจมาเรียบร้อยแล้วครับ